สบายดีไหม เมื่อกี้ท่านได้เปิด <laughs> อ้าวลงมาย่างอีกเลย
พ่อจิ๊บรอบมื้อนี้ย่างลบขึ้นย่างลบไปลบมา
โอ้ ป้าเฮ้ย อย่าพาว อย่าพาวแก มันบ่ทันได้เย็น เปิด
กำลังจะไปซื้อจอก
พี่ห้ามอีหยังกันน่ะ น้ำหวานบ่
อันเอาหน้ามาลูกออกเด้อกระสอบเอาขึ้น
นี่เอากลับไปไว้นะนี่ บ่แล้วขึ้นแล้วหน่วย10 บาทผู้ไปเอากลับไปไว้แล้ว
เพื่อนหน้าได้จะมีแต่หน้าจะอยู่
<coughs>
เอาแต่หน้ามาลบหน่อย
กระสอบเขาเลยไหม
เพื่อนหน้า
กระสอบ
ใครยัง
เอื้อย
โอ้ขอบคุณแล้วด้วย
ก็เท่านี้
น้องน้อย
เออ
นี่มาตั้ง เออตั้ง
ตั้งเลยก่อน
ตั้งนี่ก่อน ตั้งใส่กระทายซะก่อน
ยังเบียร์ได้ไงสามแก๊ส เพิ่นจัดบ่แม่นเพิ่นจัดให้พ่อครัวเด้ เออเพิ่นจัดให้ทีมงานพ่อครัว
ซัมเมอร์นะเบิ้ลครัวซัมเมอร์นะ
ซัมเมอร์นะแม่นให้แม่ครัว จักเสือกะหื้ออยู่ โอ้ย ฮ้อนละลายไขมัน
เด็กน้อย ไหนขอ
<coughs> บ่เมียหยอดแล้วผัวพะยังมาหยอดน้ำอยู่
น้อยหนึ่งเนาะ
ผู้จอมแกะมาแล้วแกะมา
โอ้ย
เด้อลูกเด้อเงินไหลนองทองไหลเข้า
อืม
บ่อยากเลย
เอออ่ะนั่ง
อืม
เออ
โอ้ย ปีออกซะลานน่ะ
เด้อลูกเด้อไปทางเหนือมีผู้ช่วยสร้าง
อันแอปนั่น
เจ้าให้มีแต่เงินแต่คำเด้อลูกเด้อ เฮงๆรวยๆกว่าเก่า
เอาขึ้นไปนะก็มีน้ำตาลน้ำปลาอะไรกะบีเทียมนี่มาไว้ใส่ลาบ
กินกับไปน้ำปีเก่าปีใหม่นี่นะมีแต่เฮงๆรวยๆเด้อลูกเด้อสุขภาพแข็งแรง
ครบเจ็ดอยู่
ครบแหละ
ขอบใจเลยดิ
ขอบใจรวมบ่เห็นบอดกล้องกันว่า ขอบใจเด้อ
การคืนนี่ก็
เฮ้ยเพื่อนปันเออ เฮ้ยโอ้ยไปสีอีกมาติด
แม่นมากจีค่ะ
มันเห็นในใส่นะ
แพ็คเนาะ อีหยังน่ะ
เบียร์สาม
ซัมเมอร์
ซัมเมอร์
อืม
ซัมเมอร์แก๊สหนึ่ง
เอาเบียร์เดี๋ยวหามาส่งน้อง
เออ ยังเบียร์เอามาบ่ได้
บ้านนี้แป้งนัว2 โล
สาม สี่
ก่อน
4 โล
นัวสี่แม่ตะเวน
11น้ำปลาหา น้ำตาล2
นี่แม่ยังเงยเจ้ากับบริซื้อเลยเด้เครื่องครัวบัดนี้
เพิ่นว่าเอาจัดส่งในเด้อว่าซั่นขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่
แป้งนัว4 โล
แม่ตะเวนก็มาครบ
ครบแล้วนะ
เออ
บุญพออีได้ฮะดึงมาช่องหนึ่ง
ไวว่าไปตอนไหนวะ สีแดงน่ะแซ่บสีแดงนะ
สีแดงน่ะได้หมักโม่ตี้อ้าย
ที่ว่าได้ออกมาเดี๋ยวว่าเสียนั่นประเทศก็เรียกว่าเหมือนได้เด็กเด็กออกมาเลยว่าซั่นแม่นแล้วพี่น้องก็คือเด็กหน่อยเด็กกระจุกกาจิก
บ่
FC ว่าเพิ่นคือเด็กน้อย เด็กน้อยที่ไม่รู้จักโต
เอา สีลงมาหิวเอานะแม่เฮ้ยเอาขึ้นไว้เทิงบ่
เอาขึ้น
เออเอาขึ้นไว้เทิงเฮ้ยสี
ตลาด
เฮ้ยสีลงมาหิวเอาอันนี้ซอยนะเฮ้ย
ขึ้นมาเทิงก็ได้แม่มาแล้ว
นั่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ
สี
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
แล้วแต่แหละ
ดาวแล้วมาอยู่
ตุ้ย
หมูเจ้าก็บ่ได้
เอาไว้เฮือนต่ำนี่บ่ลูกว่ามันจะบ่ได้ขึ้นเทิง
ตามก็ได้มันจะบ่ได้ยากแล่นแล่นลง
อืม เอาข่าวเฮือนมึงน่ะ
ความ
ใหญ่
ลงมาในร้าน
เอาแต่แป้งนัวนอกขึ้นเทิง
น้องซีฮะ
เอาแต่แป้งนัว
น้ำปลาเขาขืนแล้วเดี๋ยวบอก
เออน้ำปลา
มึงลงมาไว้สิมึงว่าก็ขึ้น
ย่างอีกแล้วนั่งได้บ่ดนบ่
บ่หมอนในกระตูเราเลย
เพิ่งจะไปเมียนเนื้
ย่างอยู่ให้กว่าคนสิออกลูก
เจ้ายังสิตายอยู่ติ
อืม
จังหน่อยเพิ่นยังสิเอาเบียร์มาส่ง
ระดับน้องแล้ว
แม่นบ่
เฮ้ย
สีมึงสู้ไหม
ไหนหนูคนเลยเห็นบ่พ่อบอกก่อนเมียนเด้อพ่อไอ้ในใจ
โอเคค่ะขอบคุณนะขอบคุณคุณแม่สวยมากนะคะส่งมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยสีมันคือบ่เอาไปผับส่ง
มันขี่แบะกันนะเลยตายหนาวเลย
ทำอะไรกินเหรอ
บ่ได้ทำหยังนั่ง
โอ้ยอยากกินน้ำเย็นเด้
นาเด้นะน้ำเย็นในตารางนะ
เย็นในตารางนะ
เอานั่งหิว
คนขาวลูกคนขาวมันก็จะกินได้
เอาไปเอาไปเป็นนัวแม่เจ้าเป็นเทิง
ซ้ำมือนะก็เอาเขาไปมันแล้วก็เป็นมือกูคือเก่าอันแอวอิน
ย่อดีๆเด้อเฮ้ย
คนดูได้อันนี้
ไอ้โน่ตัวโน่นะ
นะเอาเขาเอาเขา
มือแล้วก็เอามาย่ายใส่โต๊ะแกะกินว่าสิบ่ได้เนาะยังเงินคือถ่ายก็ได้เจยเนาะ ไปกินว่าบ่เอาเลยนะพี่น้องน้ำก็บ่เอายังก็บ่เอาตั้งนั้นเอาแต่น้ำกินล้วนล้วน
มันหนักมีมา
บ่ได้คิดได้บ่ได้คิดว่าจะเอาบ่ได้คิดว่าสิมีมาแล้วก็บ่ได้คิดว่าจะเอาจักดิ
มึงแน่ไปแขนถ่วงแขนห้าวอยู่
บ่ได้คิดคือว่าแหละ
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้คือ แขนถ่วงแขนห้าวอยู่ ฮะ
แต่นี้
บ่ได้คิดเลยว่าจะเอาน้ำอัดหลอกอัดลมมา
เอาฮ้อน ขับมาเห็นก็เอาฮ้อนบ่ เปิดเด้ ไปหาแม่ใหญ่ ไอ้โน่ ให้อีพาใส่ <laughs> เฮ้ยมึงเอาอันเดียวก็ได้เฮ้ยให้ไอ้โน่เอาลง
พี่เอาพี่ลงครับพี่
เอาเข้าในเฮือนหมองเก่าพี่เฮ้ย
น้ำหนาวสามแก๊สยกมาบัดเดียวเลยตั้งชื่อ ไอ้น้อง แล้วได้นี่
ยังจังน้อย
มาก่อนนะจ๊ะ อยากลองให้เป็นไก่ไหม
มันอยากเมื่อแหละ <coughs> ขึ้นโน่ <coughs> เมื่อบ่ พี่เทน กลับไหม กลับก็กลับ เอารถก่อน เออเก็บอยู่ เฮ้ยมึงเมื่อนอนบ่ ม่วนบ่เฮ้ย ปาดฮะ ขอบตาดำน้องว่ะ เต้นอยู่เบดคืน
คืน ตะเวนออก
อืม
แล้วเลิก
อืม
แล้วกับบอลนอนเพราะ
อืม
บดมือนี่คือซ้ำนี่บดมือ
อืม อืมอย่างนี้เลย ไปมาข่อยครับข่อยครับจะบ่เป็น
ไม่ได้นี่หว่า
ติดเอามาข่อยสิครับ
มันหมู่บุญบังไพ่บ่พอ
บ่ได้ไปบ่จังบ่พอนะเฮ้ย
ไปแหละ
กลางคืนเด้
กลางคืนบ่ได้ไป
เฮากันนอนถ่าเอ้ยนอนจนแจ้ง
เช่าไข่ไว้ลูก
กลางคืนน่ะไปแต่มื้อลำเลือก
บ่วงใครได้คนนะ
อยากได้ใส่
ไปเฮ็ดงานเลี้ยงงัว
อืม
อยู่ไปเฮือนใหญ่ หัวเดือน เขาใส่ให้สองเข็ม
ใกล้กับอันปะโต้นใกล้กับลุงเด กับเขาอันบักแพทกับบ่ใกล้บันได <coughs> เขาไปพ้อกันอยู่ตลาด
หากเขาบอกแค่อยู่นะบ่มีหมู่ดอก มีแต่ไปเฮ็ดกันอยู่ตลาด
ติ้งเขาบ่
เขาอยู่ใกล้หมู่ เขาอยู่โต้นลุงเดช
มันลังเขามันโศกหลีมันก็บ่มี
อยู่ใกล้กัน
อยู่เป็นหมู่บ้านคนหลาย
เอาลูกชายไปนำไผสิอยู่นำแม่ใหญ่บัด
อยู่คนเดียว
อืม
อยู่กับสาวสร้างแล้วมันไก่กันเนาะ
ให้นั่งจ้าโมงท้า
ก็เอาเขาไว้ให้เพิ่นก็หลายอยู่40กว่าซอง คิดเฮาบ่ได้เห็นหน้าปีนี่
อืม
อีกอย่างมันก็ขึ้นเฮาเฮ็ดก็บ่หลายแน่
โอ้ยเห็นหน้าก็เบิดเป็นเท่าใดคือ
มาแม่สิถือมันสิเฮีย
อืมเอาไปนำอยากไปกะ เขาสิไปมื้ออื่นนี่ได้ เขาบอกแพท <coughs> มันมีหมู่เล่นเด้ หลานเจ้าของอันฟาร์ม
โอ้ย แล้วย่านแล่นไปให้งัวเตะกับปานนั้น ย่านมันดื้อ ดื้อแฮง
เป็นอะไรเฮ้ย
เบิ่งมาเด้อเฮ้ย ลูกหลานมันเฮ้ย
เขาคือบ่ลงมาจักเทื่อเนาะ
ใหญ่เอ้ย
<coughs> ซุยเอ้ย
สบายดี มานำมาเด้อใหญ่เอ้ย
ซุยเอ้ย เบิ่งสิถ่ายรูปส่งให้
อันนี้เว้าแม่ไหน
เออ เออ อุ้มเอาเป็นกระปุกโลด เออ เออ เออ
แม่ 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 บักไก่ไปอยู่ไส
อยู่นำพ่อ เฮาไปส่งของกับป้าเอื้อย เอาสากละบัว <laughs> สากบัว ไปเมือ ไป ไป เมือ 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 เมือไป
อ้าว เข้าตู้อีกแล้วชัว
เมือ พี่น้องเอ้ย เอาลูกเขาลงมานำ เมือไปลูกไป
อุ้ม อุ้มเลย
นี่ นี่ มา มา มา
ทีเดียว กินแล้ว กินแล้ว ขอถุงหนึ่ง มึงมีสองถุง
นี่ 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 นี่
เออ เอามา